ในการที่เราได้อยู่ในครัวแล้วก็ทำงานในครัวเนี่ยค่ะ มันก็จะมี เรื่องของอาหารที่อาหารอร่อยที่แม่ครัวจะต้องได้เห็นก่อนได้ชิมก่อนได้กินก่อนหรือว่าเราจะหาอาหารขึ้นตู้เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เราก็จะต้อง มีหน้าที่ที่จะแบบ มันต้องได้กินอาหารตรงนั้นนะคะที่เราได้เลือกก่อนคือมันเป็นกิเลสเป็น ภาษาที่แบบเหมือนเป็นด่านหน้าเลยอะค่ะทีนี้ ในครัวเนี่ยค่ะก็จะตั้งศีลกันว่า คือเห็นแล้วว่า ความที่กิเลสในครัวเนี่ยจะเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องกินนะคะ คือแม่ครัวใหญ่ก็เลยตั้งศีลว่าใน1 เดือนเนี่ย จะ มีวันพระ4 วันเนี่ยค่ะ ก็จะว่า วันพระเนี่ยเรา จะกินข้าวกับเกลือกัน คือทุกคน เลยเป็นเหมือนแบบเป็นพลังเหนี่ยวนำแล้วก็เป็นพลังที่เราคือในครัวเนี่ย มันยากค่ะเพราะอยู่กับอาหารนะคะท่านทีนี้ ก็ตั้งเหมือนกับอปริหารกันค่ะว่า มันไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าเราต้องอยู่ด่านหน้าอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็กินกิน กินเพราะเราอยู่ในครัวก็เลยทำมาทำมาก็ปฏิบัติมาก็ได้ผลค่ะท่านแล้วก็รู้สึกว่าร่างกาย แม่ครัวเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วตอนนี้ตัวเองอ่ะก็ได้ลงมาไม่ได้ลงมาจากภูผาแล้วค่ะแล้วก็ได้เอาตรงนี้ค่ะมาใช้กับชีวิตประจำวันข้างล่างซึ่งคิดว่าข้างล่างเนี่ยก็ยิ่งเป็นด่านหน้าที่เราต้องเจออาหารหลากหลาย แล้วเราต้องสู้คนเดียวค่ะ แต่ก็ได้จากตรงนั้นนะคะเอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันคือวันไหนถ้าเรากินเกินเรากินเยอะ อีกวันหนึ่งเราก็กินข้าวกับเกลือเลยค่ะเนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะท่าน
ก็ดีเป็นวิธีพลากที่ดีนะ เหมือนยายอาตมาเลยยายอาตมาที่อยู่บ้านนอกอยู่แถวจังหวัดน่านน่ะตอนเด็กๆอาตมาจะเห็นยายตอนวันพระเนี่ยจะนุ่งขาวห่มขาวแล้วกินแค่ข้าวเหนียวกับเกลือ โอ้ดีมากเลยนะแต่ต้องเข้าใจว่าชีวิตเรากินข้าวกับเกลือไปตลอดชีวิตเนี่ยอาจจะสุขภาพไม่ดีนะ นั้นเราก็เลยได้ชั่วคราวไงเหมือนอดอาหารเราก็ทำบ้างอาตมาก็ทำบ้างอดอาหาร แต่ว่านั้นมันใช้วิธีพรากแบบสมถะเราก็ยังต้องไปปรุงอาหารอยู่ใช่ไหม นั้นการสัมผัสรสอาหารเนี่ยอย่างที่ภูผา ถ้าอาจารย์หนึ่งฝึกเด็กเด็กที่เป็นแม่ครัวเนี่ย เขาฝึกไม่ให้กินจุบจิบใช่ไหม ใครชิมอาหารก็แค่ชิมรสใช่ไหม อย่ากลืน ชิมเสร็จแล้วก็ <laughs> รู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วก็ไปบ้วนทิ้ง อันนี้คือไม่ผิดจุบจิบไม่ผิดศีลจุบจิบ คือรับรู้รสอ่ะนะ แล้วก็ ดูว่าไอ้มันพอดีหรือยังสำหรับคนกินไม่จัดเกินไปไม่ จืดเกินไปจนคนรับไม่ได้เห็นไหมแม่ครัวต้องปรุงให้คนกินได้แต่ตัวเองเนี่ย ถ้าตัวเองติดในรสชาติ เราก็จะปรุงเพราะว่าเราต้องปรุงแบบเราอะและให้คนอื่นกินแบบเรารสชาติแบบเรา มันก็จะเป็นแม่ครัวที่ไม่ประพฤติพรหมจรรย์เพราะว่าทำเพื่อตัวเองอยู่ยังอร่อยแบบนี้อยู่ก็เลยปรุงอาหารแบบนี้ให้คนกิน นะแต่ถ้าแม่ครัวที่เขาไม่ได้ติดรสอร่อยแบบนี้แต่ทำให้คนอื่นอ่ะเขาก็ทำรสชาติต่างๆแต่อย่างที่พระครูบอกตัวเองก็ไม่กินหรอกก็ไปกินไอ้ข้าวจิ้มกับน้ำพริกอ่ะ ผักลวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเลยว่าเวลาเราปรุงอาหารขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันชื่นใจชอบใจไหมยิ่งคนกินแล้วได้รับคำชมกินหมดเลยวันนี้โอ้โหคนมาชมไม่ขาดปากเลย แกงกะทิสายบัววันนี้ใครทำเนี่ยตามหาหน่อยสิโอ้โหเรายิ่งชื่นใจอย่างนี้แม่ครัวแบบนี้มันก็แม่ครัวไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ แต่แม่ครัวที่รู้จักเนี่ยปรุงให้คนกินได้กินมังสวิรัติได้เขาก็อร่อย อร่อยพอประมาณเราจะรู้เลยว่าพอประมาณให้เขาอย่าไปจัดเกินไป แล้วเราก็ไม่ได้กินด้วยซ้ำไปสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะเบื่อเลย แล้วก็เห็นความเบื่อหน่ายปรุงทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นเรากินเองเราจะไม่ปรุงมันจะเช็คเลยว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านทำเองเราไม่ปรุงขนาดนี้หรอก เมื่อยจะตายใช่ไหมจะทำแกงฮังเลแกงอะไรมัสมั่น ของเราก็ข้าวถั่วงาคลุกกัน <laughs> ผัดผักนิดหน่อยหยอดน้ำมันเข้าไปเพื่อสุขภาพยังไง คือไอเนี้ยครัวเนี่ยจึงเป็นที่ประพฤติพรหมจรรย์ที่ดี มันไม่ได้มีเฉพาะกามนะ มีตะหลิวค้อนไหของข้า กระทะของข้าอีก ถ้าทำครัวอยู่ที่บ้านมันไม่เช่าล็อกต้องไปทำครัวอยู่ที่วัดเจอกับเพื่อน ฉันทำส้มตำได้อร่อยกว่าเธอเธอทำไม่อร่อยกว่าฉันมาหน้าอัตตามาตึมเพราะฉะนั้นมันต้องลดทั้งกามทั้งอัตตาด้วย เยอะเรื่องครัวเรื่องรายละเอียดเนี่ยเยอะเลยแต่มาว่านะพรหมจรรย์ประพฤติจะดีก็ตรงนี้แหละ อ่ะไม่ผิดหรอกกินข้าวไอ้กับเกลือนะแต่ว่าถ้าไม่ได้ลด กามคุณ ไม่ได้ลดอัตราคู่ด้วยเนี่ยไอ้การกินข้าวกับเกลือก็เพียงแต่ว่ารักษาสุขภาพ นะเราต้องไปผัสสะจริงอยู่ดี